อ่ะโอเค จะถามข้อนี้เนาะ ที่ถามข้อนี้เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะคูณอะไรเนาะ ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อให้ตัวส่วนได้100ใช่ไหม ใช่ไหม ทีนี้มานี้ก่อนครับ วิธีการ เปลี่ยนเศษส่วนเนาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์มี2วิธีนะครับ วิธีแรกก็อย่างเช่นอ่ะครูกำหนดโจทย์ก่อนแล้วกัน อย่างเช่นเนาะ3ส่วน5 3ส่วน5ก็อย่างที่เรา ใช้นั่นแหละนะครับ ก็คือคูณด้วย20เนาะ ส่วน20ก็เท่ากับ60ส่วน100แล้วก็ได้เป็น 60% เนาะอันนี้คือวิธีแรก ซึ่งวิธีนี้ดีมากเลยนะมันใช้ได้เร็วมากนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้ไม่ได้ทุกข้อเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่ได้ทุกข้อเราจึงมีวิธีที่2ครับ3ส่วน5เนาะถ้าจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไงเนาะ ก็ เราก็เอา3มาหารด้วย5ตรงๆเลย นะครับ3 5หาร3ไม่ได้เนาะหาร3ไม่ได้ใส่0นะครับ ใส่0แล้วเติมจุด แล้วก็เติม0นะครับว่าง่ายๆหารไม่ได้ก็ใส่ 0.0 โอเคไหมครับ ที่ใส่จุดเพราะตรงนี้มัน รีเพย์นิดหน่อยมันไม่มีตัวที่อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ มันเลยต้องใส่จุดนะครับ ใส่จุดเติม0 5เท่าไหร่ได้6 5คูณอะไรได้อะไร5คูณอะไรได้30 5 6 30ได้เป็น 0.6 เนาะ ก็คือเปลี่ยนเป็นทศนิยมก่อนนั่นเอง และทศนิยมคูณไป100นะครับ เท่ากับ60โทษ 0.6 คูณ 100% นะครับเข้าไปก็ได้เป็น 60% เหมือนกัน เนาะ ดังนั้นวิธีที่2ก็คืออะไร ทำเป็นทศนิยมก่อน เพื่อ เปลี่ยนเลย ทำเป็นทศนิยมก่อน นะครับแล้วก็คูณด้วย 100% หรือควบรวมก็ได้2ขั้นตอนนี้ควบรวมกัน อันนี้ไม่เอาก็ได้เป็นอันนี้เลยก็ได้ เป็น 0.6 คูณ นะครับอันนี้แล้วก็คูณ 1,000 เอ้ยคูณ 100% นะ ก็ได้เป็นทศนิยมเหมือนกัน ดังนั้นข้อที่เราถามมาเนี้ยนะครับ อะไรนะ3 4ส่วน3เหรอ4ส่วน3 4ส่วน3เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราคูณไม่ได้คูณให้ตัวล่างเป็น100ไม่ได้เราก็เอามาหารเลย นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่313เนาะ นะครับใส่1ใช่ไหม ต่อไป มันหมดแล้วก็ใส่จุดเติม0จำได้ไหม นะครับ339เนาะ ได้1อีกแล้ว นะครับ นี้เติม0ไปได้เลยเนาะไม่ต้องไอ้นี่ละไม่ต้องใส่จุดแล้วเนาะเติม0ได้เลย นะครับก็339อีก จะเห็นว่ามันวนละเห็นไหมครับ แสดงว่ามันคือ 3.333 ไปเรื่อยๆโอเคไหม งั้น 4.3 ก็คือเอ้ย4ส่วน3ก็คือเอาใหม่1ส่วน333ครูเขียนอะไรวะเนี่ย 1.333 ไปเรื่อยๆนะ เขียน2ตัว นะครับทำเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไงก็คูณด้วย 100% เข้าไป คูณ 100% ก็เท่ากับ133อันนี้ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆโทษที อ่ะเขียนให้สมบูรณ์ ไปเรื่อยๆนะครับคูณ 100% เข้าไป ก็ได้เป็น 33.33 เนาะ นะครับเพราะว่าเลื่อนจุดไป2ทีนะไม่งงนะ เลื่อนจุดไป2ทีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับก็เป็น133เห็นไหม ก็คือตัวนี้แล้วข้างหลังมันคือ33อีกไง นะครับ โอเคนะ ก็ได้ออกมาเป็นนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ โอเคนะมันก็33ไปเรื่อยๆแหละ ก็คือได้ 133.333333 ไปเรื่อยๆถ้าจะประมาณก็ได้เป็นอันนี้ โอเคไหมแล้วแต่จะตอบบรรทัดไหนตอบบรรทัดนี้ก็ถูกบรรทัดนี้ก็ถูก นะครับแล้วแต่ ถามครูที่โรงเรียนถามครูที่โรงเรียนแล้วกัน อยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดโอเคไหม นะครับ อ่ะ มาลองซ้อมกันดูเนาะ ถ้า เกิดมีโจทย์อยู่อย่างนี้ก็คือ7 7ส่วน20แบบนี้ทำไงครับ ก็คูณด้วย5ทั้งบนทั้งล่างได้เลยโอเคไหม นะครับ เพราะว่ามันได้100นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะอย่างเช่น7ส่วน7ส่วน7ส่วนอะไรดี 7ส่วน8จริงๆส่วน8ก็คูณด้วย100ได้นะครับแต่ไม่เป็นไร คูณ 125คูณ 12.5 ใช่ปะเห็นเราคิดคูณอยู่ข้อนู้นใช่ปะ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากคูณด้วย 12.5 ก็ใช้อีกวิธีนึงได้ก็คือหารเนาะ นะครับ เอาข้อที่ต้องหารดีกว่า7 7ส่วน9อ่ะ7ส่วน9ตั้งหารเลย เอาอะไรอยู่ในบ้านอันนี้บ้านนะ อะไรอยู่ในบ้าน ลองตอบตัวเองดูสิ ตรงกับครูไหมครูเอา7อยู่ในบ้านนะ จำดีๆนะอะไรอยู่ในบ้าน นะครับ9หาร7ไม่ได้ นะครับ ใส่0ใส่จุดเติม0เนี่ยขบวนการเติม0ใส่จุดเติม0เนี่ยต้องไปฝึกดู หลายๆข้อเลย นะครับ9 9 7 63เนาะ ใส่7ไปอีก เหมือนจะวนแล้วนะเหมือนจะวนแล้ว นะครับใส่0เติม0เข้าไปนะ7เห็นไหม นะครับ เท่าไหร่63แยะเห็นไหมวน รู้เลย ว่าแค่นี้ก็พอแล้วก็เท่ากับ 0.77 ไปเรื่อยๆอยากทำให้กลายเป็น เปอร์เซ็นต์คูณ100เข้าไป คูณ 100% เข้าไปนะ ซึ่งจะเท่ากับ 77.77 ไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากประมาณก็ 77.7 อะไร 8 ศึกษาการประมาณดีๆนะ ถ้าไม่ได้ทักมานะครับการประมาณว่าทำไมได้เป็นแบบนี้นะ โอเคนะครับ